คำเตือน สูตรหวยที่นำมาแบ่งปัน เป็นผลของการคำนวณเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้จะมาทำหวยไทยให้ดู ส่วนดาวโจนส์ไม่ได้ลงเมื่อวาน ลงแต่หวยลาวให้อีกช่องหนึ่งก็ถูกกันไปสองศูนย์ วันนี้จะมาทำหวยไทยให้ดูนะครับ จะมาทำจับชนกันสองสูตรเหมือนเดิม เอามาดูวิธีคิดวิธีทำกันต่อ สูตรมีอยู่ว่า ร้อยบวกหน่วยบน ได้เท่าไหร่ก็บวกหกคงที่ เราจะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว เพิ่งเขียนเสร็จ แอดไม่ค่อยได้ทำหวยไทย ขี้เกียจทำ เพราะหวยไทยสูตรมันเยอะมาก หลักร้อยคือเลขห้า หน่วยบนคือเลขศูนย์ ห้าบวกศูนย์ก็ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ก็ได้เลขหก ไม่เข้า ร้อยบวกหน่วยบน เอ๊ะ ทำไมไม่เข้า อาจจะหลุดนะครับ งวดนี้หลุด ต่อไป สี่บวกสาม ก็ได้เจ็ด ใส่เลขเจ็ด เจ็ดบวกหกคงที่ได้สิบสาม มาที่เลขเจ็ดหลักร้อย ต่อไปเจ็ดบวกสองก็ได้เลขเก้า เก้าบวกหกคงที่ก็ได้สิบห้าใส่เลขห้า งวดต่อมาออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่ง มาที่เลขเก้านะครับ ต่อไปสี่บวกแปด ได้สิบสองใส่เลขสอง สองบวกหกคงที่ ก็ได้เลขแปด งวดต่อมาออกแปดหนึ่งสองสี่หก มาเลขแปดมาเลขสองนะครับ แอดเอาสูตรระยะสั้นมาให้ดู งวดนี้ถือว่าผิดไป นี่มันก็เข้ามา ก่อนหน้านี้มันก็เข้าเข้าหลุดเข้าหลุดมาเรื่อยๆ แต่งวดนี้มันเข้ามาก็เลยหยิบสูตรนี้มาให้ดู ต่อไปแปดบวกสอง ได้เลขสิบใส่เลขศูนย์ ศูนย์บวกหกคงที่ได้เลขหก เพราะฉะนั้นหวยไทยเราได้เลขเด่นเลขศูนย์และเลขหกนะครับคือสูตรที่หนึ่ง เลขศูนย์และเลขหก หวยไทยวันที่ หนึ่ง ทับ สิบทับ หกหก ได้เลขศูนย์ และเลขหกนะครับคือสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สอง จะมาทำสองสูตรชนกันเหมือนหุ้นดาวโจนส์เหมือนหวยลาวนั่นแหละ ไม่ทำเยอะขี้เกียจทำ เพราะหวยไทยสูตรมันจะเยอะมาก สูตรที่สองสูตรมีอยู่ว่าร้อยบวกสิบบนได้เท่าไหร่ก็บวกสามคงที่เราจะได้เลขเด่นสองตัวมาหนึ่งตัว ห้าบวกสาม ได้เลขแปด ใส่เลขแปด แปดบวกสามคงที่ได้สิบเอ็ดใส่เลขหนึ่ง งวดต่อมาออก สี่ห้าสามหนึ่งหนึ่ง มาที่เลขหนึ่งเบิ้ลเลยนะครับ ต่อไปสี่บวกห้าได้เลขเก้า เก้าบวกสามคงที่ได้เลขสองใส่เลขสอง งวดต่อมาออกเจ็ดแปดสองหกเจ็ด มาที่เลขสองนะครับ ต่อไปเจ็ดบวกแปด ได้สิบห้าใส่เลขห้า ห้าบวกสามคงที่ ได้เลขแปดใส่เลขแปด งวดต่อมาออกสี่เจ็ดแปดเก้าหนึ่งมาที่เลขแปดนะครับ ต่อไปสี่บวกเจ็ดได้สิบเอ็ดใส่เลขหนึ่ง หนึ่งบวกสามคงที่ได้เลขสี่ งวดต่อมาออกแปดหนึ่งสองสี่หก มาที่เลขหนึ่งมาที่เลขสี่ บนล่างเลยนะครับ ต่อไปแปดบวกหนึ่งได้เลขเก้าใส่เลขเก้า เก้าบวกสามคงที่ ได้สิบสองใส่เลขสอง สูตรที่สองเราได้เลขเก้าและเลขสองนะครับ เลขเก้า เลขสอง สี่ตัวนี่แหละ เอาไปจับวินกัน แอดฟันให้เลยเลขศูนย์ เด่น ศูนย์ นี่คือตัวฟันนะครับ รองเลขสอง นี่คือตัวรอง สมาชิกชอบไม่ชอบก็พิจารณาเอานะครับ ชอบก็ตามไม่ชอบก็มองผ่านๆไปได้เลย จับชุด ศูนย์สองศูนย์หก ศูนย์สองศูนย์หก สองหก สองเก้า สี่ชุดนะครับ จับให้สี่ชุด สามตัว สามตัว สามตัวมันไม่ค่อยเข้านะ ไม่ค่อยอยากจับ สามตัวก็จับวินกันในนี้แหละ ศูนย์สองหก ศูนย์สองหก ศูนย์สองเก้า ศูนย์หกเก้า อ่าได้เขียนเลขหกแล้ว หกศูนย์เก้า สองหกเก้า ถ้าจับวินกันในนี้ก็จะได้สี่ชุดนะครับ สมาชิกก็เอาไป เล่นโต๊ดเอา สี่ชุด ส่วนเด่นๆก็จะมีเลขศูนย์นี่แหละ ฝากสมาชิก กดติดตามไว้ด้วยนะครับ จะไม่ได้พลาดคลิป ที่แอดลงให้ ส่วนมากช่องนี้จะลงแต่ดาวโจนส์ ส่วนใครจะดูหวยลาวก็ช่องนี้เลย สำหรับสมาชิกที่เข้ามาใหม่ยังไม่รู้ อ้ายเซียง Channel ลงหวยลาวให้เมื่อวานก็ถูกไปนะครับ ศูนย์สองสองศูนย์ แอดก็จะจับให้แบบนี้แหละเลข สามสี่คู่นี่แหละ ให้จับเยอะ ฝากสมาชิก กดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ด้วย ก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ